สวัสดีค่ะพบกับเจนี่นะคะที่ช่อง JanyGoRound ค่ะวันนี้เจนี่นะคะพาเพื่อนๆนะคะมากินข้าวกันค่ะที่ร้านกับภูเก็ตนะคะซึ่งร้านนี้นะคะเจนี่ก็อยากจะบอกว่าเป็นร้านไม่ลับแต่ก็เหมือนลับนะคะเพราะว่าร้านนี้นะคะอยู่ชั้นบนสุดของห้าง The Old Siam ตรงพาหุรัดนะคะวันนี้นะคะเจนี่ก็ได้มีโอกาสมาที่ The Old Siam แล้วก็เห็นร้านอาหารไทยนะคะคือร้านอาหารใต้นะคะที่บอกว่าอยู่ข้างบนสุดเลยของ The Old Siam ร้านนี้น่าสนใจมากเพราะว่าเป็นร้านอาหารใต้นะคะแล้วก็เมนูที่เขาบอกว่าให้เราดูข้างหน้าเมนูเขาหลากหลายมากเลยแล้วก็น่าทานมากแล้วก็เป็นราคาที่จับต้องได้นะคะก็วันนี้นะคะเจนนี่สั่งมาก็คือเมนูแรกนะคะอันนี้เป็นแกงคั่วสับปะรดหมูนะคะ แต่มันไม่ใช่แค่หมูปกติอะเพราะหมูทุกอันที่ทำมาเป็นหมูสามชั้นไม่ค่อยเจอ คือเขาใช้หมูสามชั้น ถ้าเป็นสายแบบว่า healthy หน่อยอาจจะแบบว่าไม่ชอบเนาะแต่ว่าถ้าเป็นสายแบบว่านักกินหน่อยก็แนะนำเลยเพราะว่ากินแล้วมันจะกรุบกรอบด้วยความที่มันมีตัวชั้นไขมันนะคะอันที่สองค่ะที่สั่งมาอันนี้แปลกมากเลยอันนี้เขาเรียกว่าเคยเจียนปลาดาบเขาจัดจานมาสวยมากเพราะว่าจะมีผักสดนะคะให้กับเพื่อนๆนะคะกินแต่ว่าไม่ได้มีแค่เฉพาะผักสดนะมีผักต้มด้วยเพราะเป็นพวกแครอทนะถั่วฝักยาวอันเนี้ย อีกเมนูหนึ่งที่เจนนี่สั่งมาก็คือเป็นใบเหลียงผัดไข่เป็นเมนูที่เขาบอกว่า recommend นะคะซึ่งที่นี่มีเมนู recommend เยอะแยะมากมายก็ที่เห็นก็คือมีใบเหลียงผัดไข่นะคะแล้วก็จะเป็นพวกหมูพะโล้เพราะหมูที่นี่เป็นหมูสามชั้นชิ้นใหญ่มากก็แล้วเป็นราคาที่จับต้องได้ชิ้นแบบเห็นแล้วตอนแรกแบบว่าอยากจะสั่งมาเหมือนกันนะแต่คิดว่าแบบน่าจะทานกันไม่หมดก็ไว้ถ้ามีโอกาสกลับมาก็จะสั่งตัวนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าค่ะว่าอาหารที่รสชาติเป็นยังไงนะคะเริ่มจากตัวแรกเลยตัวแรกนี่คือเป็น แกงคั่วหมูนะคะแต่เขาไม่บอกนะว่าคือหมูสามชั้นแต่พอได้มานี่ตกใจมากเลยเป็นหมูสามชั้นแกงคั่วนะคะที่นี่เขาจะใส่เป็นสับปะรดภูเก็ตนะ สับปะรดภูเก็ตก็จะต่างกับสับปะรดศรีราชาคือภูเก็ตเขาจะมีความกรอบๆเปรี้ยวๆอมหวานนะคะส่วนสับปะรดศรีราชาจะเน้นความฉ่ำและความหวาน แกงคั่วอร่อยมากน้ำพริกเขาอร่อยพริกที่มาทำแกงคั่วอร่อยมากอันนี้นะคะเราเอาหมูสามชั้นออกมาเลย รสชาติจัดจ้านเมนูถัดมานะคะเป็น เคยเจียนปลากระบอก เดี๋ยวเราลองมาทานกันค่ะที่นี่เขาก็ จะมีพวกผักสดให้เรานะเยอะแยะเลยก็เดี๋ยวเราจะลองมาทานคู่กับไอตัวที่เป็นแตงกวาค่ะเพิ่งเห็นนะที่นี่ก็มีสับปะรดแนมให้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าเคยเจียนเป็นยังไง อร่อยอ่ะ เขาหอมเคยมากเลย อืม อร่อย เป็นเมนูที่เจนี่แนะนำนะ กินไม่หยุดเลยเฮ้ยหอมเคยมากเลยอ่ะ ในจานนะคะเขาก็จะมีปลาดาบ เป็นปลาของทางใต้นะคะ ชิ้นเขาก็จะตัดหัวออกมาแล้วก็ตัดหางออกมาแล้วนะคะ ก็จะเหลือส่วนที่เพื่อนๆสามารถทานได้ง่ายเลยค่ะ ก็คือส่วนตรงกลาง หอมอ่ะ อืม อร่อย อร่อยปะ อืม เราลองมากินเคยคู่กับผักลวกดูลองกันเลยนะคะ กินกับข้าวสวยหอมๆเลยค่ะ อร่อยมาก เมนู recommend นะคะ ที่ร้านบอกว่ามาแล้วต้องสั่งใบเหลียงผัดไข่นะคะหรือให้ดูหน้าตาใบเหลียงค่ะ ในใบเหลียงนะคะ ไม่ได้ใส่แค่เฉพาะไข่นะ เขาจะมีกุ้งไซส์ใหญ่นะ เขาเรียกอะไรนะ กุ้งเสียบ กิ๊บเก๋ค่ะ กิ๊บเก๋ไม่ใช่กุ้งแห้งนะ เป็นกุ้งเสียบ ซึ่งกุ้งเสียบเขาก็จะมีรสชาติเฉพาะของอาหารใต้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองทานกันค่ะ กิ๊บเก๋มากร้านนี้ชอบเลยอ่ะ อืม ชอบนะชอบมากกับเมนูนี้นะให้เต็มทุกเมนูเลย กับข้าวเขาทำอร่อยทุกอย่าง แล้วก็ถ้าเพื่อนๆที่ไม่ทานเผ็ดที่นี่อ่ะรสชาติไม่ได้ออกเผ็ดเกินไป ก็คือเป็นรสชาติที่ เพื่อนๆสามารถทานได้อย่างสบายๆเลยค่ะ อร่อยทุกอันเลยอ่ะไม่อยากหยุดเลยอ่ะเราชอบหมูสามชั้นเขาบอกว่าเต็มคำ กัดแล้วอ่ะ มีความแตกของไขมันให้หมู เจนนี่นะคะก็ดีใจนะคะที่พาเพื่อนๆนะคะมากินอาหารไทยค่ะ อาหารใต้นะคะที่ ชั้นบนสุดของ The Old Siam ค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้ามาเดินเล่นที่ The Old Siam ค่ะ มาลองทานอาหารใต้ดูค่ะที่ร้านกับภูเก็ตนะคะ ก็ร้านนี้เป็นร้านที่เจนนี่บอกเลยว่าอร่อยทุกเมนูเลยค่ะวันนี้เจนนี่ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ